Why you still looking at me? Why you
ไหนลงไหนมากเลย
หัวพื้ หัวพรื
อุ้ยเด็กตายเนี่ย
หัวพื้
ว่าไง
เด็กได้แน่นอน
ไอ้เหี้ยเจอเด็กตายแล้วเหรอ เจอเด็กตายอีกแล้ว
กูน่ะอยู่ใต้เดี๋ยวกูทำมึงร้องไห้
กูมาเลยอยู่ใต้กูอยู่ที่โคราชแต่กูทำลาดย่างไรนะน้อง
ใจเย็นบีมา
อร่อยเฉย
เหี้ยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นบิบ้าว
อยู่ อยู่อยู่อยู่
ว่าปืนน้องสาว
อยู่อยู่แถว
ไม่เอา
ไม่พลื้อนะ
ไหน
เปล่าเบ้เบ้
ไม่พลื้อนะ
เออ
พี่ไม่พลื้อ
อยู่ตรงกลางตรงกลาง
อยู่แถวไหนอยู่แถวไหนอยู่แถวไหน
อยู่ตรงกลางป่ะ
สงขลาเอออ๋อ
ตรงกลางตรงกลาง
อ๋อนี่คนตังคนตังอยู่ตัง
ได้แรง
นั่น
ตังนี้แต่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 
โอ้ไม่มีตังเลยนี่หมดเลยนี่จนเลยนี่
เออ ไม่มีดัง
ผมอยู่ตัง
ดังไม่มี
ผมอยู่ตะไล
ดังไม่มีแมวดังไงดีดังไม่มีดังไม่มี
ผมอยู่ใต้นี่
แต่
โอ้ยคนตายหมดเลย
ใต้ ผมอยู่ใต้นี่
ลงซ้ายบนนะเพื่อนซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบนบนซ้ายบน
โอเคสายบอลสายบอล
โอเคผม
ได้เลยได้เลย
แต่บนถึงแล้วโอเค
ได้บีบ้าไม่ปื้อ ได้เปนี่ว่า
ผมเป็นคนตาย
แต่อย่าตายนะเพื่อน
ตาย ตายทุนนะ
ใจตุ้น
ปามปาม
โอ้เยอะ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 
พี่มานี่พี่มานี่ฮัลโหลพี่มานี่
ลงมานี่มานี่ที่เดียวกันที่เดียว
ไหนวะ โอเคมาแล้ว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 เยอะเยอะโอ้หลายทีมเลยหลายทีมเลย
ซ้ายบนซ้ายบนคอนเทนเนอร์เราไม่มีฟาร์มได้สบาย
เอา โอ้ยข้างๆเพียบเลยนะข้างๆเพียบเลย เอาปืน
พี่ลงเลยถ้าเกิดฟาร์มเสร็จอะ
โอเค ยังไม่ได้ปืนเลยคูณสี่มา
ผมลงนะผมลงนะ
โอเคไปเลยไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ลงก่อนลงก่อนลงก่อนลงลงไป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 
ลงนะลงนะลงนะ
ยังไม่ได้ปืนเลย
เบอร์สองมานี่
ไม่ลงก็ล่วงอ่ะไม่ลงก็ล่วงอ่ะสองอย่าง
เบอร์สอง เสร็จยัง
ว่า
เฮ้ยยังไม่
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มีปืนไม่มีปืนโอ๊ยปืน ไม่มีปืน เอาปืนไปหมดเลย
นี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ มาผมดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้วมีสกา
มามามา ตามผมดิ
ไป ไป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 
เบอร์สองมาหน่อย
ได้ กำลังวิ่งอยู่กำลังวิ่งอยู่
ไปไปนำไปนำไปไป
มานี่มานี่มานี่
ไป จะพาไปไหน โอ้ย วิ่งไปแถวแถว
แถวตอนเรียงหนึ่งแถวตอนเรียงหนึ่ง
ไปไปไป
เตรียมอาวุธ
โอ้ย
วันนี้บอล โกดังขวา
ตรงไม่ตรงนี้ไม่มีคนลงฮัลโหลมานี่มานี่ก่อนฮัลโหล
โอเค ได้
เออตามไปตามไป
โกดังขวามีนะขวาสุด
ระวังระวังระวัง
ไม่ใช่มึงวิ่งพาให้คนอื่นยิงนะเอง
เออจะพา
ไอ้เหี้ยตรงนี้
อ๋อ
เราตีให้อยู่
อ้าว
รอดได้อยู่รอดได้อยู่
เบอร์ส เบอร์สองอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้โหไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย
โอ้ย
เอ้า
เพื่อน
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ้ย
ตาหน้าได้ปะ ได้ปะตาหน้า
ได้เดี๋ยวกูรอได้เล่นเลยเล่นเลย
เออเออ
เออแป๊บ
เชิญกูด้วยเชิญกูด้วยรอ
เดี๋ยวกูรอ
แป๊บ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 โอ้ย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 
ได้รอได้
โอ้ย
โกดังก็มีนะโกดังขวามือสุดเลย
พี่มาแล้ว
โอเคตายแล้วตายแล้วตายแล้ว อ๋อเดี๋ยวปั๊มเลือดแป๊บหนึ่งเนาะโอ้ตกใจหมดเลย โอ้ตกใจหมดเลย เอ้าเฮ้ยมันมาจากไหนวะ เอ้ยมันมาจากไหนก็
โอ้
มาจากไหนก็ไม่รู้
บอกแล้วโกดังขวามีโกดังขวา
โอ้โหกำลังปั๊มเลือดกินน้ำอยู่ดีมันถึงมันยิงเลย
เกือบตายฮะอันนั้น
ต้องรีบบอกเอาเลยเลย
มาแล้วขวามือ
โอ้ยตาย เออคนตายตาย ตายแล้วโอ้ตาย สวัสดีเบอร์ซี่เบอร์ซี่เบอร์สี่เบอร์สี่คนใต้ป่ะเบอร์สี่คนใต้ป่ะ
พี่อะไร
เบอร์สี่คนใต้ป่ะเบอร์สี่คนใต้ป่ะ เบอร์สี่ได้คนใต้ป่ะเอาไม่พูด เฮีย
ยิงทิ้งเลยเฮียไม่พูดอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
โกเลนโตโกเลนโต โกเลนโตเพื่อนฮัลโหล
ฆ่ากูไอ้สัตว์
โอ้ย
เฮ้ยเพื่อนเล่น
เฮีย พอจะฆ่าไม่พูดเลย
แบบ
ไอ้คนใต้ป่ะคนใต้ป่ะ
ไอ้อยู่เมื่อกี้กูพับจอไม่ว่ะ
อ๋อ
โอเค
กูคนกลางว่ะ
โอเค
อ๋อเฮ้ยแก๊งนี้มีคนใต้นะ
ฟังไม่รู้เรื่องว่ะกูคน
โคราชได้เปล่า
ไม่
ผม
นครสวรรค์ว่ะเพื่อน
อ๋อ
กูโคราชเหรอเพื่อน
อ๋อคนนคร ไว้ไว้โดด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 
โดนมันทิ้งโดนไอ้ทิ้งโดนไอ้ทิ้ง
โดดแล้วโดดแล้วตามมาตามมา
ไอ้เหี้ยมันแจกเหรียญขนาดนี้ว่ากล่องไม่มาแล้วกูว่าไอ้เหี้ย
เออไม่มา ไม่แน่อาจจะมาเซิร์ฟขายอยู่เดียวก็ได้มั้ง
ไอ้มาแจกอยู่แล้ว
แจกโคตรเยอะ
แจกนาน
เจอแต่โป๊เลยยัดแม่
ไล่ชนนะไอ้
อย่าพูด อย่าพูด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 พูดแล้วเดี๋ยวเจอ
ไม่ต้องพูด
มี
ไม่ต้องท่า
เข้าป่าถามถึงเสือลงน้ำถามจระเข้
บอก ว่า
มีไหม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 
ไม่มี
เฮ้ยจริงดิโอ้
รีบฟาร์มดีกว่ารีบฟาร์มยิง
อุ้ย
ฟาร์ม รีบฟาร์มยิงเลย เซียนวะ
ฟรี เซียนอะไรฟรีรูทฟรีรูท
เซียนยิงพี่
เฮ้ย เล่นอะไรเงี้ย
เอ้ยเอาดีๆ
เนี่ย
เอาแล้ว
เอาดีๆเอาดีๆ
กอพีบ้าง
ไม่มีปืนเลยบ้านนะเดี๋ยว อยากได้ปืน
เก็บไปเลย เยอะแยะตะแปะ
ว้าว มาเป็นชุดเลย
สเปรย์คนถกแข่งกูเปล่าไอ้เหี้ย
โอ้
เอาลองดูปะล่ะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยช่วงนั้นข่าวอะไรวะข่าวที่สเปรย์คูณอะไรวะไอ้
เอ้ย
คูณหกวะ
คนถกไอ้เพื่อนเออ
ช่วงนั้นที่ไม่มีข่าวอะ
ไอ้ชื่ออะไรนะ เออ ไอ้เหี้ยกูสเปรย์คนหกเก่งกว่ามันอีกสัตว์แม่งกูไม่เห็นเป็นข่าววะไอ้สัตว์ เย็ดแม่กูไม่ดังพอไอ้เหี้ยแม่
ไม่ มันอยู่ทีมอะไรวะมันชื่ออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะเพื่อน
ไม่เหี้ยคนร้องอ่ะมันทำไม่ได้อย่างเขาไงมันร้องเขาไปทั่ว เหี้ย
เออใครร้องมา แล้วมันได้แข่งป่ะ
ฝีมือไม่ถึงไงมันก็ได้แค่นั้นแหละ
มันได้แข่งป่ะวะ
เบอร์สอง มึงมีคนหกป่ะ
มีอยู่
มาเอาสเปรย์แข่งกูป่ะ
เอาเลยกูยิงไม่โดน
ห้ามปรับนะมึงห้ามปรับนะห้ามลดสโคปนะ
เล่นดับอย่างเดียว เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาป่ะ
ไม่เอาไม่เอา
แบบอันเนี้ยเอาถอดทุกอย่างอ่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยล ด scope เลยลด scope ทำไมวะ
เออไม่ถอดทุกอย่างเลย
ไม่หมายถึงคูณหกห้ามลด เดิมๆห้ามแบบลูกกิ้ง
เออเออเออ
ห้ามลดมึง
เออกูไม่ลบเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ
เอาป่ะ
้
จบแล้ว
เอาป่ะ
เอาเลยกูยอมแพ้กูไม่โหดเพื่อน
<laughs> ให้
กูเล่นดับอย่างเดียว
กูยิงให้ดูก็ได้
ให้เบอร์หนึ่งลองดิ ฮัลโหลเบอร์สองฮัลโหล ให้เบอร์หนึ่งยืมหน่อยดิ
เออ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมาดิเดี๋ยวหาปืนเคาะอยู่
เอาอะไรอะเอาอะไรอะ
เฮ้ยมีหมวกสามอ่ะหมวกสามเหลือ เดี๋ยวอยู่ไกลอะอยู่คนละฟากเลยอ๋อ Oh no oh my god พระเจ้าเจ้าพระราม
โอ้ยังไม่เจอคนเลย
เอาพี่ ลองเปล่าพี่
เจอทนายแล้ว
ฮะ คนโทร MC อะพี่ลองเปล่าไม่มีของแต่งอะ
ง่ายเลยไม่ยาก
อ๋อชิบหายผมที่ของแต่งหมดแล้ว
ไอ
เอาเถอะ
เบอร์อะไรเลยว่าที่มี
จริงแหละ
SKS มีท้ายทนายยัง
โอเค ยังไม่มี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 
โอเคเดี๋ยวเอาไปให้
ไม่เจอคนเลยเนี่ย
โหมาลงไกลขนาดนี้
กระโดดนี่ไม่เจอแล้ว
<laughs> โดดที่จะมีเจอคนที่ไหน
ใครจะไปกับผมบ้าง
ไปเลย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 
รอก่อนรอก่อนใจเย็น
แม่เวสป้าว่ะ
มันจะพาไปไหนอีกเนี่ย อ้าวอ้าวเสีย จะพาไปตายนะ
เฮ้ยไอ้นั้นว่ะ airdrop ว่ะ airdrop airdrop
ไหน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 
โน่นด้านบน
เอาดี
ไหนวะด้านบน อ๋ออ
ทิศ
ยู่ไกลอยู่นะ
อยู่ไกล ไกลอยู่ไกลอยู่
ทิศเหรอทิศประมาณ300อ่ะ
320 357เพื่อน
เฮ้ย355ไม่เหรอ
เอาผ่านบ้าลืม ไปเลยว่าเคยมีคราบ
355
เป็นของเธอเก็บไว้เธออย่าไปฝากไว้กับใคร
ๆเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วเพลงมาแล้ว
เจอบ้านมาเดี๋ยวไปฟาร์มนิด
โอ้โหไม่ทันได้ยิงเลยเหลือ29ตัวแล้ว
โอ้โหมึงจะยิงกี่ตัวล่ะเพื่อน29ตัวก็ยิงให้ได้สัก5ตัว
เราไม่หวังคิวหวังแชมป์อ่ะแชมป์แชมป์แชมป์
ลูกชิ้นนะดิ
เฮ้ยบ้านมีคนรุดไปแล้วนี่
กูชอบโกเด้งไว้เหี้ย
ลูกชิ้นเนี่ยแชมป์ชัวร์ครับแชมป์ไม่แชมป์ไม่รู้แต่ลูกชิ้นเนี่ยแชมป์แล้ว
ชิงแชมป์โอ้ยพูดแล้วหิว
เกิน
เอ้ยเบอร์สองอย่าไปไกลเกินเดี๋ยวช่วยไม่ทัน
ไม่ใช่ไปเกินพวกมึงอะไปเกินไกลเกินเลย <laughs> กูวิ่งตามไม่ทัน
รีบมาสิ อยากได้คูณ6คูณ8คูณ4ก็ได้หรือว่า
เอาไอ้ยังไม่บอกกูสี่กูทิ้งไปแล้วเมื่อกี้อยู่
เอาเหรอ ท้าย M4 เนี่ยAWM ชุดพราง คิดว่าในเมืองยังมีคนไหม
หมี
ไอ้เหี้ยมึงไปเอา
เอาแชมป์
airdrop เถอะไอ้เหี้ยอยากได้ขนาดนั้น
นั่นไง
เอาแชมป์เลยไหมล่ะ
ไปฝั่งเอาไง ไปไหมไปไหมไปไหม
เมืองน้ำแบบมีอยู่แล้วระวังนะ
ยิงกันอยู่อะมาก่อน
แต่เมื่อ
เมืองน้ำนี่มีอยู่แล้ว
แต่ว่าประตูเปิดประตูเมืองเปิดแล้วนะตอนเนี้ย
อย่าเข้าอย่าเข้าฮัลโหลอย่าเข้า
มันยิงกันตรงม้า
อยากข้าวเหรอเพื่อน อยากข้าวเหรอกินดิ
โอ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นยิงกันไปเลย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 
กูบอกอย่าเข้า
มันอ่อนแล้วมัน
เสียเปรียบไอ้สัตว์
มันเห็นยังเห็นยัง
ฟังก็ได้ดิ
อ่อนแล้วมันอ่อนแล้ว
มันเสียเปรียบไปเหี้ยเข้าเมืองน้ำอ่ะ น่านอ่ะ
อ่า
มันไม่มีคนมันอยู่ข้างบนม้าเขียวกู
อ่ารู้แล้วรู้แล้วกำลังปอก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 
คือไปทางนี้ดีกว่า ดูบนเขาด้วยนะไม่ใช่มันโผล่หัวมายิง
ใครมีสไนด์อ่ะให้นี่ก่อนเลยดิ มีคามีปืนเคาะอะไรก็ได้ให้นี่ก่อนเลย เดี๋ยวกูไปอันนี้ให้
มีปืนเดียวเป็นพอแล้ว
ฮัลโหล
จะเอาปืนอะไรจะปืนอะไร
มีอยู่มีอยู่ เจอแล้วน่ะ
ขอได้เหรอขอ
ตายไปดิ
หน่อยขอหน่อย
ตายเลยเหรอ
ขอหน่อยขอหน่อย
ตายแล้ว
โอเค
มีแต่พวกเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ยน่าสงสาร
เออ
เฮ้ย
ขอหน่อยเลยปืนเคาะปืนอะไรก็ได้ขอหน่อย
เฮ้ย airdrop ข้างหน้าเลย 2.5 ไม่ไกลเท่าไหร่
กระสุนเขียวมีปะล่ะเออมีอยู่เอาไปเลย
โอ้ย airdrop จะมี AWM ไหมมีชุดพรางไหมหมวก3เกราะ3มีอะไรบ้างโอ้ยคูณ6
มึงไงเอาทุกเรื่องเอาทุกอย่างเลยวะ
โอ้ย M
มาเอาคุณหกกับกูดีมากูให้มา
ได้ละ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 
อะไรเลยคุณหกมันมีทนายเลยตอนนั้น
ตอนนี
M4 ปืนเดียวก็พอเลยเพื่อนสไนด์ไม่มึงใช้หรอก
้
ไอ้เหี้ย มึงมีทนายป่ะ
คนจริงเท่านั้นแหละ
มีคูณ6แล้วเฮ้ยมี M24 แล้วตอนเนี้ย แต่ยังไม่มีท้าย M4 เลย
มีต่ำกว่าไม่คิดป่ะฮัลโหล เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ
ไอ้กระเป๋าใบบานใหญ่น่ะ
ต่ำกว่า
First Aid ทำไม
เออเออเออ โอเคมีละ
ทำไมวะ
อุ้ยเฮ้ย airdrop อยู่บนสะพานมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ก็เด่นต้องงานหนึ่งงานอ่ะฮัลโหล
ไปลงไปลง
ไอ้ศพอ่ะกูยิงเลยไปเยอะ
เนี่ ย
หาเลย
ตามหลังกูน่ะนั่นน่ะมึง เก็บเลย
เฮ้ยข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนหน้า airdrop มีคน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ใจเย็น
ตรงกล่อง
มันวิ่งแล้ว
มีสองตัวนะมีสองตัวนะ
มีสองตัวมีสองตัว
โอเคโอเค
ไม่มีสามมีสาม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มาได้ปะมาได้ปะฮัลโหลมาได้ปะ
ฝั่ง
สะพานเพื่อนไม่ต้องมาหรอก
อยู่ ตรงเนี้ยแต่แถวฝั่งนู้นอะ
อ่า มาร์คเมาส์ตรงกลางไงฮัลโหลรูปเลื่อนอ่ะ
โดนนัดหนึ่ง มันเก็บไอ้ดอกไปแล้วแน่นอนเลย อุ้ยยังไม่น็อก
น็อกตัวน็อกตัวน็อก
เอ้าไม่เอาไปฝั่งนู้นคนหนึ่งอะ
อุ้ย
ส่วนบันได
เฮ้ย เร็วๆมาได้มาได้เบอร์สอง เบอร์สี่เบอร์สาม
ไม่มีคนอ้อมไปฝั่งนู้นอ้อมมาฝั่งเดียวกันเลย
อยู่
ถ้ายังไงเนี่ยกูอยู่ฝั่งนี้ก็ได้
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวกูจัดการให้
โอ้แล้วจะ smoke ทำไมมัน smoke ก็ได้มันไม่เห็นหรอก
เนี่ยมันคือสะพานแล้วตวง
เฮ้ย ถอยก่อนถอยก่อนถอย
จะตายแล้วบนสะพาน
ใจเย็นเล่นได้เพื่อนฮัลโหล
เอาระเบิด
เล่นได้เล่นได้
เฮ้ยขวาตัวขวาตัวที่กอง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 
ตายแล้วหนึ่งตัว AW ตายแล้วนะ
ขวา
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันตายแล้วตัวหนึ่ง เฮ้ยหลังเข้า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 
โอ้โหหลังเข้าเรียบร้อยแล้วมึง
โอ้ยเชี่ย
เรียบร้อยหลังเข้า
เบอร์สองเบอร์หนึ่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 ง smoke smoke ตัวเอง smoke ตัวเอง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่มี smoke ไม่มี smoke ไม่มี smoke
โดนละ
โอ้ย
ไม่มี smoke ตายถ้าไม่มี smoke ตายไอ้เหี้ยไม่มี smoke
โอ้โห โอ้โหมันมาทีเดียวมันเอาไปทั้งตี้เลย
อะไรวะ
โอ้ยเชี่ย
อะไรวะนะ
เอามาทีเดียวเอาไปทั้งตี้เลย